เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Blox Fruits ฟาร์มไว้ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่า เมื่อวานเนี่ยผมเก็บข้อมูลไม่พอครับ ก็เลยวันนี้ผมจะ level up นะ ถ้าคลิปที่แล้วไม่ ผมก็บอกอยู่ครับตอนชื่อคลิป ช่วงนี้ผมขยันทำคลิปนะ ดูดิช่วงนี้ผมโคตรขยันทำคลิปเลย ถ้าทุกคนกดไลค์ให้ผมเนี่ยจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะครับ ถ้าเงินผมมี750,000ผมจะไปซื้อเจอหาคิดสังเกต ตรงนู้นนะ ผมเอาทอยเล่นไปครับอาคิดสังเกตอยู่ตรงนู้นน่ะ ผมจะต้องเก็บเงินให้ถึง750,000ให้ได้เพื่อที่ผมจะไปซื้อฮาคิสังเกต ผมโดดไปไม่นะ ตีฉันเหรอ ไอ้แน่ ช่วงนี้ผมจะไม่ทำคลิป short เลยนะ นี่เป็นคำที่ผมจะบอกทุกคนนะว่าผมจะไม่ค่อยทำคลิป short แล้วนะตอนเนี้ย ผมก็กะจะเล่นบลูเคปเป็นนั่นแหละแต่ว่า ผมลืมทำครับ ตีไหนสักตัว level up เวลไม่ up คือเรามีมาร์ทคูณ2ทั้งนั้นแล้วจะฟาร์มมาร์ทเร็วมาก แล้วก็เงินก็ฟาร์มเร็วนะ เงินคูณ4ตอนนี้เงินเรากลายเป็นคูณ4แล้วอ่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เขาน่าจะแก้แล้วว่าไม่ให้ใช้โค้ดคูณ2ให้เป็นเงินคูณ2เวลาที่เราใส่เงินคูณ2เพราะว่า มันจะโกงเกินไปครับเรื่องเงินอ่ะ มันจะโกงเกินไปนะตอนเราฟาร์มเงิน ก็อัพเร็วอยู่นิดหนึ่งนะ F K ไปครับ ขออนุญาตกลับไปตีบอสครับ เพราะว่าบอสมันให้เงินเราเยอะ เราจะได้ใช้ฮาคิสังเกตไวๆนะครับ กลับมาตีบอส แต่ก่อนบอสตัวนี้ผมตีอย่างนานเลยครับกว่าจะตาย พอมีผลพระปุ๊บแป๊บเดียวก็ตายแล้วอะบอสตัวเนี้ย คือบอกได้เลยว่าผลแสงกับผลพระนี่การฟาร์มมันแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ เป้าเราเล็งง่ายเป้าคนอื่นเล็งง่าย ความไกลเราได้เปรียบ เป้าคนอื่นอาจจะเล็งเราง่ายครับ แต่ว่า ในส่วนของความไกลเนี่ยเราได้เปรียบครับ เพราะ skill บางคนอาจจะไม่ไกลมาก และอย่างหนึ่ง นะครับโดน damage ยากครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งเป็นวงกลมรอบๆเนี่ยมันก็จะยากครับยกเว้นเขาจะบินขึ้นไปได้บนนะ เพราะว่าผลเราบินไม่ได้ หรือจะใช้ทอยเดนดึงมอนก็ได้นะแบบนี้ บั๊กปะเนี่ย เน็ตผมชอบมาหลุดอะไรแบบเนี้ยเวลาตีบอส เงินมี600,000แล้วอ่ะท่านผู้ชม ฟาร์มเงินได้อย่างไวเลยครับ จะได้ประมาณ30,000เลยนะ quest เนี้ย ถือว่าฟาร์มไวอยู่นะเรื่องเงินอะแต่ว่าเวลไม่ค่อยไวมากครับ ไวดิ ไวมากเลยนะเวลอะแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไวนะ ไวอยู่ไวอยู่ ได้เกือบ30,000อีลอน มัสก์ ถ้าเขาจะเข้าถึงตัวเรายากยกเว้นว่าเขาจะเคลื่อนที่ไวๆเก็บเงินเด็กแค่100,000ครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าแป๊บเดียวเราก็จะทำ quest ต่อไปได้แล้วนะ บอกได้เลยว่าผลพลาดเนี่ยฟาร์มอย่างไว มัดหมัดของเราก็พุ่งซะด้วยอะสิ ข้อดีก็คือเราสามารถมัดพุ่งได้ด้วย ที่ผมเติมมัดคูณ2ไงมันก็เลยจะพุ่งหน่อยๆครับ ดังนั้นก็บอกได้เลยนะว่า โคตรโกงเลยนะก็ต้องเติมประมาณ ก็ต้องเติมแบบผมแล้วอะตอนเนี้ยต้องเติมแบบผมเลย ก็สิ่งที่ผมเติมนะเป็นมาร์ทคูณ2เลเวล แล้วก็ เงินคูณ2นะครับแล้วก็ เรือเร็วโอกาส drop คูณ1นะครับไม่ต้องโอกาส drop คูณ2แล้วก็ช่วงฮาโลวีนนะครับให้ไปสุ่ม bone ให้ไปสุ่มนะว่า ให้ไปสุ่ม bone นะครับตรงในเรื่องของ สุ่ม bone ยังไงอะ สุ่ม bone แบบสุ่มเผาครับ เราจะหาได้จากกล่องดำนะครับ แล้วก็ตัวละครกระดูกที่เราจะได้ bone นะครับก็ตามเวลเราเลยนะเราเวลเท่าไหร่มันก็จะเวลเท่านั้นครับถ้างั้นโลเกียใช้ไม่ได้นะครับโลเกียใช้ไม่ได้นะ มันจะเวลเท่าเราเลยนะ ไอ้พวกโบนมันจะเวลเท่าเราเป๊ะบางทีก็อาจจะเวลเยอะกว่าเลยก็ได้ บางครั้งก็เวลน้อยกว่านะ ผมอยู่ซื้อไหนเนี่ย ผมมีค่าหัว M 1M แล้วครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวค่าหัวล้านหนึ่งแล้ว ทำไมมอนมันตายแบบนั้นน่ะ นึกว่ามอนเล่นโปรครับ ผมตกใจนะนึกว่ามอนน่ะมันเล่นโปร ผมพูดอะไรของผมเนี่ยมอนเล่นโปร ไอ้พวกมอนพวกเนี้ยมันเล่นโปรครับที่ผมพูดอ่ะ ผมพูดอะไรเนี่ย ฮะ ไม่โดน damage ติ ติด ผมไม่ชอบให้มอนมันติดไม่ก็อยู่ไกลมอนเกินไปเลย ลากมอนให้มันมาอยู่จุดเดียวกัน ทุกคนอาจจะเห็นเน็ตผมช้าหรือเปล่าไม่รู้นะ มันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะ ผมก็งงตั้งนานว่าทำไมมันไม่ตาย แปลงร่างกลับยังไม่ได้เลยครับ ไปดูบอสหน่อยบอสก็ยังไม่เกิดครับ ถ้าบอสเกิดจะได้ฮาคิสังเกตไวกว่านี้อีก นะครับ quest 2 quest นี้เราลากรวมกันไม่ได้นะเพราะว่าต้องตีตัวทีละตัวนะเพราะว่าเวลเยอะเกินนะ คือมันจะเวลเยอะเกินที่เราจะลากรวมกันแล้วตีได้นะ เราต้องขนาดเราใช้ผลพาเรายังอยู่ใกล้ๆมอนไม่ได้อะ เห็นไหมมันจะลุมตีเราแบบนี้เลยถ้าเราลากมันมาเยอะๆครับ แต่ปัญหาคือไอ้พวกนี้ damage แรงๆแรงพอกับบอสก็อตเอนิวเลยนะ damage แรงพอกับบอสก็อตเอนิวอ่ะท่านผู้ชม ผมขอเก็บกล่องรอบๆเกาะนะครับพอดีว่าเกาะนี้กล่องมันได้เงินเยอะดีครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักที่ลับนะครับ ที่ลับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้ใช้ skill แรงๆครับ ให้ใช้ skill ที่มันเป็นเหมือนระเบิดครับแล้วก็มาเก็บกล่องด้านในได้เยอะๆเลยนะครับ แล้วด้านในก็จะมีกล่องสมบัติบัตรทั้งหมด8อันเลยนะครับ ด้านล่าง4ด้านบน4ครับ ก็รวมกันเป็น8อันพอดีนะ เอ้า ตอนพระตื่นแปลงร่างครับมันจะพังทันทีเลยนะ แต่ผมไม่แนะนำไม่ใช้พระตื่นแปลงร่างนะควรใช้ตอนอยู่ด้านในนะเพราะว่ามันจะเล็กมากครับช่องมันเล็กไง ท่านผู้ชมเน็ตผมเร็วเปล่าเมื่อกี้อย่างเร็วเลยใช่ปะเน็ตผมอะโคตรจะเร็วเลยนะเน็ตผมดูดิเมื่อกี้อย่างไวเลย เมื่อกี้เน็ตผมอย่างเร็วเลยครับท่านผู้ชมเร็วมาก นี่เป็นไงเน็ตอย่างเร็วเลยครับดูดิเน็ตอย่างเร็ว <laughs> ผมพูดอะไรของผมเนี่ยเน็ตโคตรช้า ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเน็ตผมช้าไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีคนพยายามจะเล่นผมนั่นไงนั่นไงเอาเว้ย เล่นสายยับผู้เล่นใหม่แบบนี้ไม่ได้นะ เขาเล่นใส่ยับผมเลยอ่ะเขาเล่นใส่ผมรัวๆเลยนะเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่เขาไม่ได้จะฆ่าผมครับเขาแค่จะไปดูไฮคีสังเกตครับว่า เต็ม 5,000 แล้วยังพอเขาจะทำไฮคี V2 นะ เปิดฮาคิก่อนเลยจะได้หลบ นี่ฮาคิสังเกตมันดีแบบนี้นะครับมันเอาไว้หลบมอนนะ แต่ค่าฮาคิสังเกตเราตอนนี้ยังไม่เยอะมากนะครับ ถ้างั้น นะครับเราจะไม่สามารถ มองได้ไกลมากนะครับ รหัสหลักผมยังมองได้ไม่ค่อยไกลเลย เพราะว่ารหัสนี้จะเวลเยอะกว่ารหัสหลักผมเชื่อเปล่า ตอนนี้เวลเยอะกว่ารหัสหลักผมอย่างเยอะเลยนะรหัสหลักผมยังเวลประมาณ500 520 526ครับรหัสตอนนี้เวลเยอะกว่ารหัสหลักอีก คือเยอะกว่ารหัสหลักมากเลยครับตอนนี้ ผมกะว่าผมจะไม่สุ่มผลแล้วนะตอนนี้ วันละ1โค้ดครับตอนนี้เหลือ2ชั่วโมงนะ เหลือชั่วโมงหนึ่งกว่าๆครับ เพราะวันนี้โค้ดนี้เหลือ59นาทีครับเราก็จะปิดคลิป หรือเปล่า เอา ตัก พลังหลบผมมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เปิดมาก็ต้องดูพลังหลบเลยนะ เผื่อมันทำฮาคิสังเกต V2 ได้เลย8ผมหลบไป8ครั้งเองเหรอ ผมรอเวล3 575นานแล้ว ผมอยากตีบอสก็อตเอเนลแล้วไหนดูซิว่าก็อตเอเนลมันจะโหดแค่ไหน ผมอยากตีบอสก็อตเอเนลแล้วอ่ะ ผมอยากตีบอสก็อตเอเนลอ่ะทันเดอร์ก็อตอ่ะก็อตเอเนลทันเดอร์ก็อตอ่ะผมอยากตี คือไอ้เลขหนึ่งครับคือ1อันเท่ากับ1เมตรนะ ในการหลบของฮาคิสังเกตครับ1เมตรในเกมนี้มันก็คือไม่ถึงวงของผลพระเลยนะ วันนี้ไปทำมากัน เอาไปยังไงอะ